อืม
ทำโรงเอาไว้บ้านนี่
มันบ่กินบ่เป็น
อืม
อึก
วีโวหรืออะไรวีโวเหรอ
ไม่รู้
ดูสิ
เรียนเอาเมียนเอามัด
เนี่ยมันเมียนจะไม่จะเปียบ้าง
การห้องนี้ไม่มีบอกว่า
กินหรือยังเป็นยัง
แต่กระโจนกินยัง จา
ไม่กินเดี๋ยวปลาไม่มีฟันเคี้ยว
ตุยหมด ครับเด็ก
ฟันหายไปไหน
ฟันป้าหักหมด
นี่ตาก็หักแล้วฟันตาหักไปสามซี่แล้วอ่ะ
เราทำไมไอ้ปรับเจอเต็ม
ตาหักไปสามซี่แล้วของฟันตาน่ะ
ให้มันก็ได้อายามสบัดโตเต้
อยากกินกินไม่ได้
มันจะงั้นบ้าง
โอ้ย
มันติดบอกทำรวยหอย
มึงเจอ 200
เราใส่น้อยๆเราไปใส่หลาย
เอ้ย200
อันนี้ได้นี่
300
ของผมเหรอ
เออ
ของผมแล้วฉันกินไม่ได้เหรอ ทีละของผม พี่เมนจะไปไหนต่อ
ลุงว่าจะไปธุระนิดนึงน่ะว่าไปหาลุงพี่
ปูแหงเมียตะปูเจียกูเนาะตามูลูตามโทมหาวโยอตบะโยบาย
เขามีรำไหมที่วัดกฐินปีนี้น่ะ
น่าจะมีอะไร
น่าจะไม่ได้ทำอ่ะ
จริงเหรอ
ดักข้าว
ไม่ใช่กฐินไม่ได้ถามว่าตากข้าวกฐินเขามีจัดรำด้วยรำแบบปีที่แล้วนะ
เต้า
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 มา
ก้อย
เหรอ
ยุ่ม
ไอ้ก้อย ก้อยไอ้เลสเลนก้อยไอ้เลสเลนชับเต้าตรงเจียเนียง
มายุ่มมายุ่ม
ไงดงไอ้เกกีมาที่อบตบ่ เออ
เจ้า
เสียย้อยเออ
มิโตนหองเคลือบดีไซน์ปรากีปราตลอดเลยหอง
ไอ้หมดห้องรุ่นมาเอง ต้องมาตะบัล
ต้น ต้นให้ต้องทาเวียนมีพระรับแขกประชาชนไม่ในเริ่มมัน
เรื่องเต้เมนมูเอง
เออ เป็นมูเอ้ย มูรัตเบรบาน
มันก็แมวที่ไงแมวสบายมุสบายเนาะ
มูน่าจะเบรบานเดี๋ยวนะ
แต่น้องไม่ตะบันลุกยังไงอะนะ
น้ำนะ
ยังไงจ้างเยอะอะ
เนี่ยจัน
ไม่มาหันเดี๋ยวกับโควิด
เนี่ยจันเพนนั่นแหละบ้านเธอน่ะมีผัก
ไม่เดี๋ยว
ไม่ไรไว้ขาย
เอาไว้ขายได้
อะไรนะเอาไหนเหรอ
อันนู้นเอาห้อยอันนู้นเอาห้อย
อืดมากนะตาเนาะ
อืม
จ๋าละ
ต้องไปตั้งค่าหน่อยหนึ่ง
ทำยังไงก็ทำตาม
โดนไหมฮะ
เดี๋ยวนี่เตอร์ หันมาแล้ว
เอาใครจะเอาน้ำ
ยายไหนดำไหนโอ้ยใหญ่
ต้อง
บางทียายต้องบัตรสันเลง
อ๋อ
ยายโอ้ยใหญ่
ที่มืออะ
กระเม็ด อึบกระเม็ดอึบ
ถ้ามีเงินตั้ง3 กระสอบจะซื้อของแพง
ต้องไปตั้งค่ามันก็จะเร็วขึ้น
ๆบอก
นี่ก็โอเคแล้วเนี่ย
จ้าขอบคุณค่ะ
อืม
นี่หนูดูของนี่
อยู่ไหน
คนนี้ครูโตเป็นนักรบ
อ๋อ
ที่พูดถึงประวัติศาสตร์คนไทยที่ไทยได้โดนพม่าเวียดนามอะไรถล่มสมัยเมื่อก่อนแกอธิบายเล่าให้ฟัง
อืม
เอาน้ำบ่เนี่ยเอาน้ำบ่
เอาอยู่
มาจ้ะเอามา
ขอบคุณค่ะหมู่ไหนคะ
โอ้ตัวใหญ่
ทำไม
โอ้ ตีลน
เบอร์ไหนคะ เบอร์ 4
บางเบอร์สี่
เอาเบอร์4มาอีกขวดนึง
ใช้สมัครเบอร์สี่เหรอ
เอามาให้เบอร์8หมู่15ด้วยนะ
เอานะอันจุกเอา
แต่ยงไม่เจ็บมือ
เอ๊ะถ้าใครจะเตรียม
มือสั่น
เจ็บเบอร์เด้งภาษาเธอนะ
จาก 6 กิโลมาโรย
จังมือของเองกดตัดถูกใจ
มาโรย
เพลงทับมือไลฟ์สดมันได้ดู YouTube มั้ง
โอ้
YouTube เจียบกดทัด แม่น
บางที่หยาใจ
อ๋อ
จังมือกัน
ใบกิโลมาโรย
เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง
บางที่โตมันบ้านโคมาจัน
ยักยับเลยเอาไง
ก็ลองในอีกทุ่มเนาะก็ยุบลงนะ
หาครกหาสากไปตำส้มกินในป่าในดงไม่ต้องเผาลูกบ้านหรอก
จิบรือ จิบรือ
ยับนะพี่จิบรือยับ มันยับเตซูละ
อันใครอนุคันอัน
พูดแล้วไลฟ์สดมั้ง
เออ
ดูนะ ดูแต่ไลฟ์สด
ใช่
เต้กูระดับเรียลิโก้น้อยลูกไปที่สองโบจ้ะ
อืม
เดี๋ยวทุ่มเฮ
ได้เงินชั่วไลฟ์สด
น่าให้
สา
โอ้ยเนี่ย
<laughs>
จะช่วยดู ต้องดูจนจบเลยเหรอถึงได้ตังค์
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่หรอกเต้เบียเมียนกด
แล้วมีคิดไหม
เออจะฟังกันนะฮะสาวเว้ย
มา
โอนจะสิมันเตฮอล
ใครไม่รู้จำชีด
แม่น
จำยัง
อืม
หนูจะติดตามรายการตาอยู่แต่เองเคยดู
เต้
YouTube อันนั้นไหม
ใคร
คนนี้น่ะ
กดยืดจ้ะ
นักรบ ฐานพรานวีรบุรุษเสือพราน
อสมราศีบารุมุนตะมือคนไทยฉัน
แต่ไม่ได้ดู
ถ้าอยากจะฟังนะฟังของนวนิยายสยมภูทศพลผลงานของทนายลูกอ่อนนะพ่อลูกอ่อนนะ
เอ๊ะเธอสิกระเทียม
ก็พากไปมันบบบบบบ
มาจุจ้ะมาจิตอม
แต่ยังไม่ได้ฉีด ฉีดเลยที
ไม่เจอหน้ามึงหลาย แค่น้ำท่วมรู้สึกว่ามือมึงนี่
ดูดีเลย
ดูดี อันนี้ขนาดน้ำท่วมนะ
เออ
ขนาดน้ำท่วม
ถ้าไม่ท่วมสงสัยนิ้วแขนก็นิ้วขา แต่ไม่เล่นเลยบวมแล้ว
ติดตามให้เตอ
อะไรเพิ่งมาเล่น
ติดตามให้เตอเดี๋ยวเป็นหนึ่งโฆษณาเข้าแล้วนี่แต่มันยังไม่ได้ตังค์หรอกเพราะว่ามันต้องรอผ่านกฎผ่านเกณฑ์เขา
อืม
นี่
เรียกมือเธอจ่าเรียกมือก็บะมือจะแจ๊
หาย เออก็นี่โมเฮ เคยรูบานี่นะรูบานี่นี่ให้รูบานี่
นี่ก็เคยจังมือนะก็กดมือจ้ะ
อืม เออนี่ เดินตอนตุลิก
จะเกิดกดถูกใจเตร
จ้าจ้าใช่นี่แหละนี่แหละ นี่แหละอืม
กดถูกใจ
จ้านั่นแหละกดเราให้ไม่ให้
จะต้องดู YouTube ใช่ไหม
จ้านั่นแหละ
จ้ะ
เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันนะ
อ๋อ
เรื่องเรือนบานพาง
อ๋อ
เออ
ไม่ว่าใครแต่เดี๋ยวนี้เรื่องเราเลย
นี่ เคยจริง
ประมาณโมงเลยในตัว
เอาข้างนอกเองนะแม่เนี่ย
อันนี้มือยังมือแต่ไลฟ์สดมั้ง
บอเออใช่
มันได้ภาษามือ
เนี่ยดีกว่า
เต้ข้างนอกเอง
อืม
วันนี้ก็แตะเตอร์บายเธอเลยเธอ
ไม่ใช่
เออ
ดับชุ่มเหียนเต๋อได้
อืม โอ้ยลิกลงมา
ไอ้ท่าเป็นมันแม่นแค่
แต่ไม่กินไม่กิน
ก็มาให้เฉลิมเรา เออใครเราโจ
เนี่ยเนาะเนี่ยตอน
บายเป็นที่พัฒนา
มือจะบ้าไหมนะ
ตัดนมคนกระมุมกี่กันอมบานมือเชือนกี่เลย
แม่น ไม่จะเนาะ
คนกระมุมจุ่มเนี่ย
อะไรเธอบอลของโอยนี่ราเธอกับเขาไอ้ปปนหัวเป็นนา อ๋อดีเนาะ
แต่เตราะชาวเกาะกี่เธอ
อ๋อ
เกาะเธอซีโม
ชาวเกาะตะตี
จ้า
ตัดเป็นไงมาตามตัวเฮ้ย
อืม
មានតែត្រីលងគេខ្ញុំគ្នាខ្ញុំនេះគេដាក់មងមកនោះ
อามันโมเทโมเสนามันตอนพงเนียงโมตอนไปนาโมเสนามัน โมบ้านนะ
บ้านเฮ้ย
อ๋อเหรอ แล้ว
จ้าคุยจำยุ่นใต้เธอจะนาเนาะ
ฉีดให้เนาะฉีดให้
จ้าคุยแพทย์โมบาย
อันนี้เข็ม2เข็ม3เนี่ย
เข็ม2เข็ม3เข็มแรกรับหมดค่ะ
อ๋อ
นอกจากไฟเซอร์แหละไม่ได้
อ๋อ
ลุงไฟเซอร์เข็ม
จะบันมือโทรศัพท์ได้นะโทรศัพท์เมื่อตังค์ฮะมือ
มันเมียนเน็ต
เงิน
เติมตังค์จะยังมันมา20 บาท
สั้นๆมือสั่น เป็นบางทีมันบางทีรุ่ยเลยมันนะ แต่ชื่อต้น
ห้องกับเป้ออกมาเจาะยมบานติ้งเต้บาอมที่นี่บ่
เออแม่นนะ
สาวเป็นบ่แม่น้อย
ปูเมียนตังเรดมๆนะเมียนตังดมๆจะปูแม่ เมียนนะตังเมียน
ไม่มี
โอ้ แค่5 บาท
หอยแกหน่อย
นี่
ไปเอามาให้ผม หอย
น้องมือ
แม่น้อยของนี่มันมีนี่ เกี่ยวน้ำไม้เห่า ตอนนี้
รถโรงพยาบาลกับพวก อันเดียว
เอายมตรงจังหวัดตะเบิด แต่ปีเรา ไม่เข้า ขึ้นประทันจ้ามันตะเบิด ไม่รู้ว่าเราไม่ที่ทางเข้าที่ไหน ต้องลองของลือนะจะเรียกของลือนะ เริ่มต่อบอลเลย เออ โจร เอาเงินจ่ายแล้ว เราเจ้าหันมา ประโยชน์ไม่ได้ใช้งานเนาะ หอยเน่าไหมได้ล้างหอยไหม ไปส่งหอยมาได้ล้างหอยไหม
โอ้ยมันจะ
โอ้
ก็แย่อยู่นี่ เต้ เต้มันอย่าน้อยนี่อย่าน้อยอย่างนี้ค่ะ
ไม่น่าเกลียดแต่เขาก็เป็น ใช้ไม่ได้พูดเสียงดังที่ไหน
ก็จะให้ยศรถโจร
ไอ้ก็อ่านให้จบ
อะไรเนี่ยติดรูโม ไอ้อันนั้นไปละเอ้ยบัตรชนะ
ผู้เพาะสไตรโมประเหาะโมในนามมันไหม
ไม่ได้
ผมจะเพราะลวกลงมาไม่ไปรับ
ยังไม่จ่าย
รีบไปเขาจะไป
เอา พี่ต้อยสั่งเหรอก็ใส่ส้มตำหมดแล้วไง
เบียบเอาไปให้แล้ว
อย่าเบียดนะอย่าเบียดมัน บางบางจะเราตรารูดตรา ข้าวเราเอง
ขนมน่าเรียมพระโจ้บางคนรถรถรถอันนี้ รถ รถรถ
แล้วที่โบบางเนี่ยเขาเก็บ แล้วเรียกไปกันค่ะ
บาทกันนี้อะไรเอ็ม อัดมาเรื่องเราเลยเนอะอัดกันเนี่ย
ตัวที่มันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
เละหมดเลย
เละหมดแล้ว
เละหมดแล้วเอ๊ะไปเลยสิ
อู้บง
300 ตัวคนจีนก็นั่งเนาะ
เนี่ยอันนี้เนี่ยดูโดยทานเลย ในนู้นเพราะว่าไม่ชอบเกี่ยว
สินซัลพยมเตเน่
ดูหอยจะได้กิน
ผมมาเฮียนตัวส้มติ้งตำเปียงก็ตำเปียงกีก็ตำเปียงกีก็ร้อนนะมาเฮียนส้มติงกี ตอนแรกอยากเห็นข้าวโพดแบบว่าหน่อไม้ลุงอยากจะได้จน
ของหวานก่อน
กินอมเฮียนสิ
โจดอยนางมะนาว
อืม